อ้าวสวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะครับหรั่งพระนคร Official ตอนชอบเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำว่าซามูไรนะฮะซามูไร คำว่าซามูไรในเรือนจำเนี่ยถ้าเป็นโลกภายนอกก็เปรียบเสมือนมือปืนรับจ้างมือปืนรับจ้างนะครับ ผมจะเล่าในยุคสมัยที่ผมอยู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมได้ปล่อยตัวนะครับผมก็อยู่มาหลายเรือนจำเหมือนกันถ้าฐานวัยหนุ่มกลางคลองเปรมพิเศษกรุงเทพเรือนจำกลางระยองนะประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่ามันมีกลุ่มซามูไรของแดนใต้อีกเยอะนะฮะ ที่ผมไม่รู้จักกลุ่มซามูไรของนักโทษในจังหวัดภาคเหนือในย่านภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมีหมดนะฮะแต่ผมจะพูดถึงภาคกลางที่ผมอยู่เพราะว่าในยุคสมัยของผมเนี่ยมันก็จะเป็นนักโทษ ที่อยู่ในภาคกลางที่ถูกย้ายเรือนจำไปเรือนจำกลางนู้นเรือนจำกลางนี้และมันก็มีเรื่องเล่าขานนะฮะถึงชื่อซามูไรที่เป็นเบอร์ top ๆนะครับเป็นเบอร์ top ๆคือรับจ้างแทงรับจ้างทำร้ายผู้อื่นเพื่อได้เงินขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ซามูไรที่มีชื่อเสียงในยุคของผมเนี่ยมาจากเรือนจำบางขวางเรือนจำบางขวางนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกครับที่ผมอ่ะ ได้ยินชื่อผ่านหูนะฮะ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับนั่นก็คือเดี๋ยวผมค่อยพูดชื่อแล้วกันเอาคนแรกก่อนคนแรกเขาชื่อหินเขาบอกว่าคนชื่อหินเนี่ยเป็นซามูไรของหมู่ใต้ที่อยู่เรือนจำบางขวางแต่ว่า คนคนนี้ผมได้ยินชื่อไม่หนาหูนะเพราะว่าเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าขานของคนที่อยู่ในเรือนจำบางขวางถูกย้ายกลับมาแล้วบอกว่าวีรกรรมของเขาเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะแต่คนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับในเรื่องของซามูไรหรือว่าเป็นซามูไรเบอร์ต้นๆของเรือนจำบางขวางหรือว่าของคนคุกเลยก็ได้นั่นคือน้าไสวใจร้ายเนี่ยแหละครับ น้าไสวใจร้ายเนี่ยผมไม่เคยเจอในเรือนจำเลยนะฮะแต่เพื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยเจอเขา ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำที่ไหนบ้างที่เขาไปอยู่เนี่ยเพื่อนๆผมไปเจอเขาเนี่ยแล้วเวลาเขาเพื่อนๆผมเนี่ยย้ายมาอยู่เรือนจำไอ้หนุ่มก็จะเป็นเรื่องเล่าขานกันนะว่าน้าไสวใจร้ายเนี่ย จัดว่าเป็นซามูไรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะฮะในยุคสมัยที่ผมติดคุกอยู่นะแต่ผมไม่เคยเจอเขานะเขาก็ไม่ได้ย้ายมาวัยหนุ่มเขาย้ายไปอยู่เรือนจำบางขวางไปเรือนจำที่ต่างๆแต่ชื่อเสียงเนี่ยของเขาเนี่ยเลื่องลือมาก น้าไสวถ้าจำไม่ผิดนะแกน่าจะติดคุกหลัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะฮะแล้วก็เป็นซามูไรรับจ้างด้วยนะครับในเรือนจำแล้วก็ เหมือนคนปทุมเนี่ยคนจังหวัดปทุมหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความเคารพนับถือเขานะมีเพื่อนผมหลายๆคนที่เป็นตัวจี๊ดตัวเจ็บส่วนใหญ่ก็บอกว่าเจอน้าไสวมาอยู่กับน้าไสวมานะครับอันนี้ก็คือซามูไร ที่ผมได้ยินมาหนาหูมากเลยนะฮะแทบจะเกือบทุกคนที่ไปเจอแกมาเนี่ยจะบอกว่าน้าไสวใจร้ายเนี่ยคือ top ที่สุดแล้วนะ top ที่สุดแล้วอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของน้าไสวนะครับ แต่ถามผมเนี่ยผมจะอธิบายฟังว่าซามูไรรับจ้างเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นคนที่ ไม่ได้มีห่วงนะฮะ ไม่ได้มี ญาติพี่น้องส่วนใหญ่นะฮะ หมายถึงว่าเวลาเขาเข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขามีความกล้า ความเกเรเขาจึงใช้สิ่งเหล่านี้ แลกกับความอยู่สบายโดยการเป็นซามูไรรับจ้างนะครับในยุคก่อนๆเนี่ยมันจะมีการว่าจ้างกันอย่างเช่นสมมุติเนี่ยมีผมหรือใครก็แล้วแต่เป็นซามูไรตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นซามูไรปุ๊บเนี่ย พวกขาใหญ่เนี่ยหรือพวกคนที่มีปัญหากันในเรือนจำเนี่ยก็คือหมายพวกเขานะฮะ อาจจะเป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดในคุกในอดีตนะครับและไม่จ่ายกันหรือการเล่นการพนันกันแล้วก็มีปากเสียงกันเนี่ย พวกขาใหญ่พวกนี้เขาไม่ลงมือเองเขาก็ต้องว่าจ้างซามูไรนะฮะว่าจ้างซามูไรอย่างเช่น อาจจะมาจ้างใครก็ได้เพื่อนผมที่เป็นซามูไรรับจ้างเนี่ยถามว่าเอาไหม กล้าแทงเขาไหม หรือทำร้ายเขาก็ว่ากันเป็นราคาไปเสนอราคาไป มันก็มีหลายแบบตีแค่พอให้พอรู้ว่า อันเนี้ยโดนซามูไรตีมีปัญหาเราถูกทำร้ายหรือจะถึงขั้นทำร้ายให้เสียชีวิตเลยก็แล้วแต่พวกราคาพวกนี้มันขึ้นอยู่กับการต่อรองระหว่างขาใหญ่ แต่บางคนเนี่ยเป็นขาใหญ่ปึ้งๆเหมือนกันและมีปัญหาขาใหญ่บางทีซามูไรถ้าเบอร์ไม่ใหญ่จริงเนี่ยไม่กล้าไม่กล้ารับงานนะครับงั้นซามูไรเนี่ยจะเป็นเหมือนกับด่านหน้า เขาเรียกว่าอะไรเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วซามูไรบางคนอาจจะถูกเก็บจนเสียชีวิตเลยก็ได้ในยุคอดีตนะหรือไม่ก็ต้องถูกทำร้ายหรือไม่ก็ต้องเป็นซามูไรที่พอสมควรมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกทำร้ายทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็กลุ่มนักโทษของพวกขาใหญ่ที่เข้าไปทำร้ายเนี่ยเอาได้ซามูไรต้องพร้อมนอนซอยหลักเป็นปีซามูไรต้องพร้อมย้ายเรือนจำโดยที่ไปแบบตัวเปล่าๆโดยที่เหมือนกับไปตายเอาดาบหน้าได้นี่คือซามูไรในยุคสมัยก่อนนะซามูไรรับจ้างบางบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านซามูไรเลยมีแบบ เจ็ดแปด คนเนี่ยเป็นซามูไรหมดเลยนะแล้วก็จะมีพ่อบ้านที่เป็นเขาเรียกว่าพ่อบ้านซามูไรนะฮะงั้นเวลา กลุ่มพวกขาใหญ่หรือคนมีตังในเรือนจำใหญ่ๆเนี่ยมีปัญหากันเนี่ยก็จะว่าจ้างซามูไรนะฮะบางทีตัวหัวหัวพ่อบ้านซามูไรเนี่ยรับงานมาสมมติรับงานเงินมา สองแสน ปุ๊บ ตัวหัวพ่อบ้านซามูไรเนี่ยก็หักเงินเข้ากระเป๋าตัวเองฟรีๆก่อนเลยห้าหมื่นสมมตินะแล้วก็บอกเหลือแสนห้าก็ถามซามูไรในบ้านเก้าคนให้ใครรับงานตัวนี้บ้างใครเอาไหมให้แสนห้าอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินในระบบแบบนี้ในคุกนะฮะงั้นซามูไรส่วนใหญ่จบไม่สวยนะครับยุคของผมอยู่จบไม่สวยนะฮะก็คือวันนี้ทำเขาได้วันหน้าก็ถูกเขาทำร้ายนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย มนุษย์ทุกคนก็รักกลัวตัวกลัวตายทั้งสิ้นนะครับงั้นก็จะเป็นเรื่องของซามูไรในคุกมันยังมีอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีซามูไรอยู่ในภาคใต้เพราะผมยังเข้าเรือนจำภาคใต้อยู่หลายที่นะฮะ เรือนจำภาคใต้ก็จะมีซามูไรอยู่แต่ว่าซามูไรในยุคสมัยนี้อาจจะไม่ได้รับจ้างนะอาจจะเป็นซามูไรประจำบ้านนะฮะอยู่ในบ้านเป็นตัวบู๊เป็นตัวสู้เวลาบ้านเราถูกทำร้ายถูกเอาเปรียบพวกซามูไรในบ้านเนี่ยก็จะ ลุกขึ้นไปจัดการให้อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของซามูไรในคุกเปรียบเสมือนมือปืนรับจ้างนะครับหลายๆคนที่เป็นซามูไรเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีห่วงไม่มีครอบครัวไม่มีแฟนไม่มีญาติโทษสูงและก็ไม่ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้พ้นโทษจึงใช้ชีวิตแบบนี้เพราะว่าการที่เป็นซามูไรเนี่ยไปแทงคนไปทำร้ายคนมีเปอร์เซ็นต์ต่อคดีสูงมาก ยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยที่เป็นนักมวยเนี่ยแชมป์โลกเนี่ย เคยรับงานซามูไรนะฮะไปตีคนได้เงินแสนกว่าบาทคนนั้นคือเอ็มคนตัวลายเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมจะเชิญเอ็มคนตัวลายเนี่ยมาเล่าเรื่องพวกนี้เขาเคยทำแบบนั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาไม่มีเงิน เขาอยากได้เงินมาซื้อของในเรือนจำกินและเขามีความกล้าอันนี้เขาเรียกของซามูไร เรือนจำ